ตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจัตุเยตังพระมจาริสุปทาทินังกายกรรมัง
โอ้ยมันเป็นตะแสบจ้าเม็ดยาพาราไมแล้วไปกินเข้าไปได้ยังไง
วันนี้นะครับ จะพามาดูการหล่อองค์รูปเหมือนนะครับ
ดมดูก็จะเป็นลมแล้วจะกินเข้าไปได้อย่างไร
อันนี้ก็ จะเป็นเตาหลอมนะครับ เตาหลอมรอบนอกเนี่ยก็จะเป็นอิฐบล็อก
อาตมาก็เลยบอกพอดีแต่กินเป็นยาถ่ายพยาธิในท้องตายหมดไม่มีเหลือทีเดียว
ด้านในจะเป็นผ้าใยแก้วนะครับซึ่งซึ่งกันไฟได้ค่อนข้างดีมากนะครับไฟจะไม่ไหม้ผ้าชนิดนี้นะครับ
ก็เลยเล่าให้ฟัง
เพราะว่า
ที่นี่ทำไมจึงเป็นอย่างนี้
ทำมาจากแก้วนะครับ
กรรมยาชนิดนะ
อันนี้ก็จะเป็น เตาหลอมชั่วคราวนะครับ
ตกเรื่องมาตกอย่างเห็น
อุณหภูมิพันกว่าองศานะครับ
เห็นดำเป็น
อันนี้ก็จะเป็น ที่สำหรับ
มันออกจากที่โคลน
ใส่
ไปทางนี้มันจะกลับไปให้ไปทางนี้
โลหะใส่ทองนะครับ ส่วน
ทำไม
ส่วนอันนี้นะครับ
ยาพาราไมกลายเป็นฟ้าเป็นคนเขาก็เลยกินแค่แล้วไปทางที่นั้น
อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์พิมพ์ขององค์พระนะครับ ภายในจะทำด้วย
มันยังเป็นศพ
ขี้ผึ้งนะครับ ข้างนอกก็จะ โบกด้วยปูนทรายนะครับ อันนี้พามาดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ การหล่อองค์พระนะครับที่ วัดไตรสิกขาอำเภอคำตะกร้านะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ เป็นรูปเหมือนของพระอาจารย์สม